สวัสดีครับ วันนี้เป็นเช้าวันที่ 9 มิถุนายนนะครับ ผมได้มีโอกาสขึ้นมาเยี่ยมที่บ้านกกอกได้ยินข่าวว่าเมื่อคืนมีพายุพัดถล่มนะฮะทำให้นั่งร้านที่หัวพญานาคนะฮะหลุดร่วงออกมานะฮะฝนตกหนักเมื่อคืน ได้ยินข่าวก็เลยขึ้นมาดูเหตุการณ์นะครับ